สวัสดีค่ะ หลักๆของการฝึกโยคะนะคะ เราจะเน้นถึงการฝึกหายใจค่ะ เพราะว่าการหายใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับเราจะได้มีแรงในการฝึกโยคะในท่าต่างๆนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้านะคะ อันนี้นำพูดถึงในหลักของโยคะ แล้วให้คนเราที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยค่ะ ลองเอาหลักนี้ไปใช้ค่ะ เพราะการหายใจแบบโยคะจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้านะคะ ให้หายใจเข้าให้เต็มปอด ปอดเราเนี่ยจะอยู่ข้างหลังซี่โครงตรงส่วนนี้นะคะ หายใจให้เต็มปอด ตัวปอดเราจะขยาย หายใจลึกๆ ตัวหน้าท้องเราจะเก็บเข้ามาหน่อยๆนะคะ แล้วเวลาเราหายใจออก ตัวปอดเราก็จะค่อยๆแฟบลง หน้าท้องเนี่ยนำจะให้เขม่วเอาไว้ตลอดเวลา เขม่วในอารมณ์ของการเขม่วเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของการเขม่ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอไม่ต้องเยอะมาก ไม่งั้นมันจะดูเป็นการล็อกท้องแล้วมันจะดูแน่นไปหมด เดี๋ยวนำจะหายใจให้ดูทางด้านข้างนะคะ สมมติอันนี้นำยืนเนาะ หายใจเข้า ตัวปอดตรงเนี้ยตัวซี่โครงมันจะขยายออก หน้าอกเราจะขยายออก หายใจเข้านะคะ ลึกๆเลยค่ะแล้วตรงนี้ในส่วนของหน้าท้องตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นำจะเก็บ เก็บนะคะ ไม่แอน ไม่มีการแอนท้องนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ลึกมาก แล้วพอหายใจออกเนี่ย ก็จะปล่อยลมหายใจออกจากตรงช่วงซี่โครง ช่วงอก ช่วงปอด แต่หน้าท้องจะสังเกตว่าจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในหลักการของโยคะเนี่ยจริงๆแล้วทริคเล็กๆนิดนึงนะคะ เวลาฝึกเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเรา ค่อยๆลดไขมันตรงส่วนของช่องท้องหรือหน้าท้องลง ซึ่งก็ดีนะคะ มันจะเป็นการที่เหมือน control ตัวเองตลอดเวลา เพราะเราต้องหายใจตลอดเวลา ทั้งหายใจเข้าและออก พอหายใจเข้าและออกเนี่ย ก็ เข้าก็คือเก็บหน้าท้องไว้ลึกๆ ขยายแค่ช่วงตรงปอดบริเวณนี้เต็มๆนะคะ หายใจออกก็ตรงนี้ก็หด สิ่งที่จะ process มันจะมีแค่ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ล็อกเอาไว้ตลอดเวลาเนาะ มันสมมุติว่านำทำมือให้ดูนะคะ เป็นรูปแบบนี้ ตรงนี้ล็อกไว้ เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงนี้ล็อกไว้เนาะ แต่ในส่วนข้างบนตรงนี้ค่ะ ขยายออก ตรงนี้ล็อกนะคะ เวลาหายใจเข้าเนี่ย ตรงเนี้ยขยายออก ขยาย ตรงนี้ขยายแบบเต็มๆเลยนะคะ ตรงนี้ล็อกค่ะ แล้วก็หายใจออก ตรงนี้ก็ยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิมค่ะ ลองใช้ การฝึกหายใจแบบนี้ดูนะคะ จริงๆแล้วเป็นการฝึกหายใจในรูปแบบของโยคะ แต่ว่านำแนะนำให้คนที่ไม่ได้ฝึกโยคะเนี่ยก็หายใจแบบนี้ เพราะการหายใจแบบนี้นะคะ จะเป็นการฝึกลมหายใจในการหายใจเข้าให้ลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะดีต่อ สุขภาพร่างกาย ดีต่อระบบต่างๆของร่างกาย การหายใจยาว หายใจลึก แล้วก็ผ่อนหายใจยาวๆนานๆ การทำงานของหัวใจก็จะน้อยลงกว่าคนปกตินะคะ รอบการทำงานของหัวใจที่เราใช้ก็จะเป็นรอบน้อยๆเนาะ เวลาที่เราฝึกโยคะ เราก็ใช้ระบบการหายใจแบบนี้ค่ะ คืออารมณ์ว่าฝึกแล้วมันต้องไม่เหนื่อย ไม่มีความเหนื่อยเท่าไหร่เลยในการฝึกโยคะ ลองดูนะคะ ลองนำระบบการหายใจของโยคะเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริง สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองเอามาหายใจ เพราะว่าเราหายใจตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เราลองฝึกดูนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ออกยาวๆนะคะ ลองดูค่ะ ตอนนี้ทุกๆคนที่นำเจอและนำก็ได้สอนน้องในฝึกการฝึกโยคะนำจะให้ใส่เรื่องระบบหายใจเข้าไป เป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ ถ้าเราหายใจได้ดี หายใจได้ยาวได้ลึก การคอนโทรลร่างกาย การค้างท่าต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ค่อยๆทดลอง ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองดูค่ะ